แม้ไม่อาจเทียบหนึ่งในล้าน ลูกขอตั้งปณิธานสานสิ่งที่พ่อสร้างไว้
เรียนท่านคณะกรรมการที่เคารพทุกท่าน ข้าพเจ้านางสาวณนิชาพรหมกูล นักเรียนผู้เข้ารับการประเมินเพื่อรับรางวัลพระราชทาน ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานประจำปีการศึกษา 2564 ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย ประเภทสถานศึกษาขนาดกลาง ขอนำเสนอประวัติและคุณลักษณะพื้นฐานดังต่อไปนี้ค่ะ ข้าพเจ้านางสาวณนิชาพรหมกูล เกิดเมื่อวันที่ 26 ธันวาคม 2547 ปัจจุบันอายุ 16 ปี ภูมิลำเนาบ้านเลขที่ 186 หมู่ 2 ตำบลโคกตะเคียน อำเภอกาบเชิง จังหวัดสุรินทร์ เป็นธิดาของนายเฉลิมชัยแก้วขาว อาชีพรับจ้างทั่วไป และนางสาวนภพัฒน์พรหมกูล อาชีพค้าขาย ข้าพเจ้าเป็นบุตรคนเดียวของครอบครัว ประวัติการศึกษา จบชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น โรงเรียนโคกตะเคียนวิทยา ปัจจุบันกำลังศึกษาระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 โรงเรียนโคกตะเคียนวิทยา ผลการเรียนเฉลี่ย 3.25 ผลงานที่ภาคภูมิใจ ผลงานระดับชาติ 1. เป็นตัวแทนเขต3อีสานตอนล่างเข้าร่วมการแข่งขันกีฬานักเรียนนักศึกษาแห่งชาติ ครั้งที่ 42 เทียนนกแก้วเกม ณ จังหวัดเชียงใหม่ 2. เป็นตัวแทนเขต 3 อีสานตอนล่าง เข้าร่วมการแข่งขันกีฬาเยาวชนแห่งชาติ ครั้งที่ 36 ช้างขาวเกม ประจำปี 2564 ผลงานระดับภาค 1. ได้รับรางวัลชนะเลิศฟุตบอลเยาวชนหญิง กีฬานักเรียนนักศึกษาแห่งชาติครั้งที่ 42 เทียนนกแก้วเกม ณ จังหวัดอุบลราชธานี ประจำปี 2563 2. ได้รับรางวัลรองชนะเลิศ ฟุตบอลเยาวชนหญิง กีฬาเยาวชนแห่งชาติ ครั้งที่ 36 รอบคัดเลือกตัวแทนเขต 3 มรุกขนครเกม ประจำปี 2562 3. ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับ 2 ในการแข่งขันกีฬานักเรียนนักศึกษาแห่งชาติ ครั้งที่ 41 รอบคัดเลือกตัวแทนเขต 3 ป่าโล่ใหญ่เกม ประจำปี 2562 ผลงานระดับจังหวัด การแข่งขันกีฬานักเรียนสพม 33 เกม ครั้งที่ 5 ประจำปี 2562 ณ สนามกีฬาศรีณรงค์ จังหวัดสุรินทร์ กิจกรรมและผลงานเด่น 1. กิจกรรมกีฬาสร้างคุณค่า 2. กิจกรรมกีฬาสู่อาชีพ 3. กิจกรรมนำพาคุณธรรม
คุณลักษณะพื้นฐาน ด้านผลสัมฤทธิ์ทางวิชาการ ข้าพเจ้าสามารถอ่านถูกต้อง คล่องแคล่ว เข้าใจเรื่องหรือข้อความที่อ่านได้ชัดเจน ข้าพเจ้าสามารถเขียนได้ถูกต้องตามหลักการใช้ภาษา สื่อความหมาย ข้าพเจ้าสามารถคิดคำนวณได้ถูกต้องตามระดับชั้น ข้าพเจ้าสามารถอธิบาย หรือนำเสนอขั้นตอนการดำเนินงานได้อย่างชัดเจนเป็นระบบ ข้าพเจ้ามีความเข้าใจ รู้เท่าทัน สามารถใช้เทคโนโลยีสื่อสังคมออนไลน์โซเชียลเน็ตเวิร์กได้ถูกต้องและสร้างสรรค์ ข้าพเจ้ามีทักษะขั้นสูงในการใช้เทคโนโลยีเพื่อการติดต่อสื่อสาร แลกเปลี่ยน และเผยแพร่ผลงานได้ ข้าพเจ้ามีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนสูงกว่าเป้าหมายที่สถานศึกษากำหนด ไม่น้อยกว่า 5 กลุ่มสาระการเรียนรู้ ข้าพเจ้ามีความก้าวหน้าด้านการเรียนรู้จากพื้นฐานเดิมทั้งด้านในความรู้ ความเข้าใจ รวมถึงทักษะต่างๆ ด้านการมีทักษะการจัดการและการทำงาน ข้าพเจ้ามีขั้นตอนการทำงานชัดเจน สามารถปฏิบัติตามแผนได้ มีการตรวจสอบประเมินการทำงานและสรุปรายงาน ข้าพเจ้าสามารถปฏิบัติงานให้เป็นที่ยอมรับของผู้อื่น รับฟังความคิดเห็นและยอมรับความสามารถของผู้อื่น ข้าพเจ้ามีเจตคติที่ดีต่อการทำงาน เห็นความสำคัญและคุณค่าของการประกอบอาชีพสุจริต ข้าพเจ้าสามารถเลือกใช้ทรัพยากร วัสดุ อุปกรณ์ ข้อมูลสารสนเทศในการทำงานได้เหมาะสมกับงานและสภาพแวดล้อม ด้านคุณลักษณะที่พึงประสงค์ ข้าพเจ้ารักชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ และร่วมเข้ากิจกรรม ปฏิบัติตนตามหลักศาสนาอย่างต่อเนื่อง ข้าพเจ้าซื่อสัตย์ สุจริต และดำรงชีวิตอย่างพอเพียง ข้าพเจ้ามีความเต็มใจในการช่วยเหลือผู้อื่น แบ่งปันสิ่งของ และอาสาทำงานด้วยความเต็มใจ ข้าพเจ้าตั้งใจแสวงหา ศึกษาการค้นคว้าความเรียนรู้จากแหล่งเรียนรู้ต่างๆ ข้าพเจ้าปฏิบัติตามขนบธรรมเนียม ประเพณี ศิลปวัฒนธรรมไทย ข้าพเจ้ามีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ตามที่สถานศึกษากำหนด ข้าพเจ้าอนุรักษ์และใช้ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมได้อย่างเหมาะสมคุ้มค่า ข้าพเจ้ามีความสามารถในการคิดวิเคราะห์อย่างมีเหตุมีผล ข้าพเจ้าเข้าใจหลักการปฏิบัติตนในระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข ข้าพเจ้ามีความเป็นผู้นำ พัฒนาปรับปรุงตนเองอย่างสม่ำเสมอ ข้าพเจ้ามีความเรียนรู้ปลอดภัย เข้าใจ รู้วิธีการปกป้องตนเองและผู้อื่นให้ปลอดภัยในทุกๆ สถานการณ์ ข้าพเจ้าสุขภาพร่างกายแข็งแรง สมบูรณ์ ตามวัยบุคลิกภาพที่ดี
สวัสดีครับ ผมเพื่อนร่วมห้องของฟิล์มครับ ถ้าพูดถึงฟิล์มก็ฟิล์มเป็นคนที่มีความขยันแล้วก็มุ่งมั่นในการทำงานครับ เป็นคนที่คอยช่วยเหลือเพื่อนในหลาย ๆ เรื่องครับ ทั้งเรื่องการเรียนแล้วก็เรื่องประสบการณ์ฟุตบอล ฟิล์มจะคอยมาบอกเล่าประสบการณ์เกี่ยวกับการแข่งขันต่าง ๆ ของฟิล์มในระดับต่างๆ คอยบอกประสบการณ์ คอยบอกเทคนิคต่างๆ ครับ คอยช่วยเหลือในเรื่องของเทคนิคฟุตบอลบ้างครับ
ผมนายทองเต็มขันงาม ในนามประธานคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานของโรงเรียนโคกตะเคียนวิทยานะครับ กล่าวความรู้สึกเกี่ยวกับนางสาวณัฐนิชาพรหมกูลนะครับ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 โรงเรียนโคกตะเคียนวิทยา ซึ่งเป็นผู้ที่เข้ารับการประเมินนักเรียนพระราชทานในปีการศึกษา 2564 ในครั้งนี้นะครับ นางสาวณัฐนิชาพรหมกูลนะครับ เป็นผู้ที่มีกิริยามารยาทเรียบร้อย ตั้งใจศึกษาเล่าเรียนเหมือนกับเด็กนักเรียนทั่วๆไป มีความวิริยะอุตสาหะศึกษาบักบั่นที่จะพัฒนาตนเองนะครับ ให้เป็นที่ประจักษ์ นอกจากนั้นเขายังเป็นผู้มีความมุ่งมั่นที่จะพัฒนาความรู้ความสามารถที่จะฝึกทักษะให้ไปสู่อาชีพของตนเอง ก็นั่นคือกีฬาฟุตบอลนะครับ เขามีทักษะในจุดตรงนี้นะครับ นอกจากจะตั้งใจเรียนแล้วนะครับ จากนี้นะครับ เขาก็มีความวาดหวังว่าเขาจะทำประโยชน์แก่ชุมชน แก่สังคม แก่โรงเรียนสถาบันที่ตัวเองศึกษา อันนี้คือจุดมุ่งหมายชีวิตของเขา ก็ขออำนวยพรให้นางสาวณัฐนิชาพรหมกุลนะครับ ผู้เข้ารับการประเมินในครั้งนี้จงประสบความสำเร็จตลอดไปนะครับ
สวัสดีครับ ผมว่าที่ร้อยตรีประเสริฐดาทอง ครูวิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ โรงเรียนโคกตะเคียนวิทยาครับ ในบทบาทหนึ่งของผมก็คือผู้สอนและก็โค้ชของนางสาวณนิชาพรหมกุลหรือน้องฟิล์มนะครับน้องฟิล์มณนิชา เป็นเด็กที่มีความ พยายามมุ่งมั่นตั้งแต่เล็กๆนะครับ เพราะว่าหาน้อง ฟิล์ม อยู่ถึงจังหวัดชลบุรีพัทยา นะครับ ดันด้น นะครับตามความฝันของตัวเอง ครับมาอยู่ที่ สโมสรสุรินทร์หินโคนยูไนเต็ด แล้วก็โรงเรียนโคกตะเคียนวิทยา นะครับจากบ้านมาหลายร้อยกิโลเพื่อตามหาความฝันของตัวเอง ครับทำให้เรารู้ แล้วก็เราประจักษ์ว่าความตั้งใจของน้อง ความอดทนของน้อง ความขยันหมั่นเพียร วิริยะอุตสาหะ นะครับ ของน้องเป็นเลิศ นะครับแล้วก็น้องมีเป็นคนที่มีผลการเรียนดีด้วย นะครับ การฝึกซ้อมฟุตบอลสำหรับฟุตบอลหญิง ของโรงเรียนของสโมสรที่นี่ค่อนข้างจะมีความเข้มข้นทั้งเช้า นะครับบางมื้ออาจจะเป็นตอนบ่าย นะครับแล้วก็ตอนเย็นแล้วก็ บางวัน นะครับก็ต้องเคี่ยวกันถึง ช่วงการซ้อมซ่อมประมาณทุ่มถึง2 ทุ่มนะครับเพราะต้องการความเป็นเลิศต้องการ สร้างให้นักกีฬา เข้าไปสู่นะครับ ความเป็นมืออาชีพณนิชามีผลงานเชิงประจักษ์ที่ปรากฏ เห็นอยู่ชัดเจนนะครับ ตั้งแต่ การเป็นตัวแทน ของจังหวัดสุรินทร์ นะครับไปเล่นกีฬาเยาวชนแห่งชาติที่จังหวัดตราด การเป็นตัวแทนของเขต3นะครับไปเล่นกีฬานักเรียนนักศึกษาแห่งชาติ ที่จังหวัดเชียงใหม่ ครับ แล้วก็ การพัฒนานะครับระดับเยาวชน นะครับอนิชา สามารถ ที่จะพัฒนาตนเอง ไปสู่อาชีพ นะครับเป็นหนึ่งใน ผู้เล่น ของสโมสรสุรินทร์หินโคนยูไนเต็ด ครับที่ไปโลดแล่นการแข่งขัน กีฬาลีกอาชีพของผู้หญิง ของสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทย ในพระบรมราชูปถัมภ์ นะครับซึ่งมีการจัดการแข่งขัน ลีกอาชีพของผู้หญิงขึ้น นะครับการเซ็นสัญญาเป็นนักเตะอาชีพ นะครับมีรายได้ เดือนหนึ่งก็ 4,000 บาท นะครับ กระบวนการเหล่านี้เอง นะครับ มีการโดดเด่นของอนิชาคือเป็นผู้เล่นที่ทรงคุณค่าเป็นผู้เล่นที่สามารถ ยึดเหนี่ยวเป็นผู้นำ นะครับในทีม ทำให้ทีมประสบความสำเร็จ นะครับสิ่งหนึ่งที่เห็นณนิชาหรือน้องฟิล์ม นะครับได้ ปฏิบัติอยู่ตลอดเวลาก็คือ ความอยู่อย่าง พอเพียงตามแนวปรัชญา ของ ในหลวงร.9 ซึ่งท่านได้ให้ไว้ ซึ่ง ณนิชามีความประหยัดอดออม นะครับพอเพียงพอประมาณ นะครับ แล้วก็ การเรียนก็เรียนดี นะครับแล้วก็สามารถพัฒนาจาก นักเตะเยาวชน นะครับ จนปัจจุบันนี้ณนิชา อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 แต่ก็สามารถไปเล่นลีกอาชีพ ในกีฬาฟุตใน รายการฟุตบอลไทยวูแมนลีก ได้ นะครับด้วยความตั้งใจนะครับแล้วก็ ขอชื่นชมณนิชา ด้วยความจริงใจแล้วก็ ถือว่าเป็นคนมีความสามารถครับขอบคุณครับ